สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามชุดลาวสามัคคีสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลาวสามัคคีกะ เดินดีนะพี่น้อง เข้าหลายรอบเด้อพี่น้องเด้อลาวสามัคคี ลาวสามัคคีเข้าหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดหลุดเลยพี่น้อง ของวันที่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะเอาสิเบิ่งก่อนสิเบิ่งวันที่ยี่สิบกะ เบิ่งวันที่สิบเก้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะมีเขาใส่แน่คือเขาดีกระดกกระเดียดแต่ลาวสามัคคีไปลุด ไปหลุดหลุดเลยพี่น้อง เขาหมดเลยว่า เก่งคัก สุดลาวสามัคคีนี่อ้าวเบิ่งได้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิได้ทบทวนให้ฟัง ชุดลาวสามัคคีวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด จับคู่ สี่ห้าห้าหนึ่งห้าแปด วิ่งสี่ห้ากลมเล่นสี่ห้าร่องห้าแปด เขาสี่พี่น้อง ได้สี่ได้ศูนย์สี่ แล้วอาเซียนเก้าศูนย์ สี่เก้าสี่ศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์กลมเล่นเก้าศูนย์ร่องสี่ศูนย์ เขาตัวกลมทั้งเก้าทั้งศูนย์นะพี่น้อง ได้สิบเก้ากับ หกศูนย์ ตัวร่องกับเขาศูนย์ ตัวร่องกับ สี่ศูนย์เขาพี่น้องลาว วี ไอ พี สี่ศูนย์ สามแปด เก้าศูนย์ วิ่ง สี่ศูนย์กลมเล่นสี่ศูนย์ล่องเก้าศูนย์ เขาสี่พี่น้อง เขารูดสี่ ได้สี่เกต ลาวสามัคคี วี ไอ พี สองสาม ห้าแปด ห้าแปด สองสามห้าแปด หกแปด วิ่งสองสามกลมเล่นสองสามล่องหกแปด เข้ามาอย่างละตัวพี่น้องเข้าหกกับแปด เข้าหกกับสอง ได้สองหก ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ เก้าสาม เก้าสามสามแปดเจ็ดแปดวิ่งเก้าสามกลมเล่นเก้าสามล่องเจ็ดแปดเข้าตัวล่องพี่น้อง เขาทั้งเจ็ดทั้งแปด ได้หกแปด หกแปดเจ็ดหกอาพี่น้อง เขา หมดทุกรอบเลยพี่น้องมีจักรูดหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดได้เจ็ดรูดพี่น้อง ไปต่อพี่น้องไปต่อของวันที่ยี่สิบ ของวันที่ยี่สิบเด้อพี่น้องวันนี้เด้อจัดไปจัดไป ยี่สิบกุมภา จับคู่ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบจับคู่ สิบกุมภาจับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ รับโทรศัพท์ลูกศิษย์โทรมาอยู่บางหนึ่งหัน เจ็ดศูนย์ ห้าหก ห้าหก ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า กะวิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ด ศูนย์เก้า สามตัวเจ็ดศูนย์เก้าเก้าเจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเล่นเน้นจะหลุดเจ็ดศูนย์ ร่องศูนย์เก้า ลาวอาเซียน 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 จับคู่ สามสี่ สามสี่แปดเก้า แปดเก้า แล้วก็ สามสี่แปดเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าวิ่ง วิ่ง สามสี่ สามตัว ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามสี่ สามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า ศูนย์สามสี่ วิ่งสามสี่ กลมเด่นสามสี่ ร่องศูนย์ห้า ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า หกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเก้า วิ่ง วิ่ง สี่ห้า สามตัว เก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้า ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า เก้าสี่ห้าวิ่งสี่ห้า ร่องสี่ห้าไอ้กลมเด่นสี่ห้า ร่องเจ็ดเก้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่ สี่ห้า สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดหก วิ่ง สี่ห้า สามตัว แปดสี่ห้า สี่ห้า แปดสี่ห้า ห้าแปดหก ห้าแปดหก แปดสี่ห้า วิ่งสี่ห้า กลมเด่นสี่ห้า ล่องศูนย์หนึ่ง ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี อย่าไม่ลืมเขียนอีกจับคู่ สองสาม สองสาม สามสี่ หนึ่งสอง วิ่ง สองสาม สามตัว หนึ่งสองสาม สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม วิ่งสองสาม กลมเด่นเน้นเจ้าลูกสองสาม ร่องกันหนึ่งสอง แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อแล้วแล้วผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามใหม่แต่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เป็นกำลังใจให้ปู่ในเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีมื้อนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อวานนี่ก็แตกทะลุเป้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะรูดบ่แม่นแตกแตกรูดทะลุเป้า มื้อนี้ของวันที่ยี่สิบกะ ลาวสามัคคีจับคู่ เจ็ดศูนย์ ห้าหกศูนย์เก้า วิ่งเจ็ดศูนย์กลมเล่นเจ็ดศูนย์ล่องศูนย์เก้า สามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้า ลาวอาเซียนสามสี่ แปดเก้าศูนย์ห้า วิ่งสามสี่กลมเล่นสามสี่ล่อง ศูนย์ห้า สามตัวกะ ศูนย์สามสี่สามศูนย์ห้า ลาว วี ไอ พี สี่ห้าหกเจ็ด เก้าเจ็ด วิ่งสี่ห้ากลมเล่นสี่ห้าล่อง เก้าเจ็ดล่อง เจ็ดเก้ามันเก้าเจ็ด สามตัวก็มีเก้าสี่ห้าห้าเจ็ดเก้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี สี่ห้า ศูนย์หนึ่ง แปดหก วิ่งสี่ห้ากลมเล่นสี่ห้า ล่องศูนย์หนึ่ง สามตัว แปดสี่ห้า ว่ามันล่องศูนย์หนึ่งพี่น้องเอ้ยเขียนผิด เอาไว้เอาไว้ ล่องแปดหก <laughs> เอ้ยหลงละพี่น้องเอ้ย ล่องแปดหก ศูนย์หนึ่งว่าแมน ล่องแปดหก สามตัว สี่แปดสี่ห้าห้าแปดหก ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่สองสามสามสี่ หนึ่งหนึ่งสองวิ่งสองสามกลมเล่นสองสามล่องสามสี่ ล่องหนึ่งสอง สามตัวหนึ่งหนึ่งสองสามสามหนึ่งสอง เอาไปน้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไป พิจารณาเบิ่งมักกะจัดคัดกระพานพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนลำลำเรื่อยๆกันเด้อ เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันไม่สุดต่อไปพี่น้อง มื้ออื่น สวัสดี